ครับ ไซส์สวยกำลังจะขึ้นครับลงแล้ว โอ้โห พอมันเห็นเราปุ๊บนี่มันลงเลย พยายามยืนนิ่งๆนะไม่ขยับ ให้ปลามันล่องมารู้ว่าเรานี่เป็นเสานะฮะ เฮ้ยมีปลาสีทองด้วย หูมาลึกว่ะ หูมาลึกท่านผู้ชม ปลาอะไรไม่รู้ฮะสีทองทอง มาลึกมาลึก ถ้าโผล่มาใกล้ๆนี่มีโดนลั่นแน่เลยโอ้โหลึก จะยิงโดนไหมเนี่ย นี่เป็นการกระทบชิ่งฮะ เห็นไหมครับท่านผู้ชม โอ้โหลึกว่ะ ลึกเลยครับ มาลึกครับมาลึก ถ้ามันขึ้นมาอีกหน่อยนะ อือหือ โดนไหม เอาโดน โดนครับ เฮ้ยปลาอะไรวะ อุ้ยอุ้ย ปลาสีทองครับ โดนครับโดน โอ้โอ้โอ้ โอ้โห สีมันเด่นเกิน โอ้โอ้ โอ้โห นี่ สามนัด สามนัดไม่มีพลาด นะครับผม อือหือ เรียบร้อยนะครับ นี่ บอกแล้วหนังสติ๊ก diy สุดยอดฝากไว้ด้วยครับ โมยางกลมแรงสุดหกมิล ยูฮูสุดยอด